โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป happy birthday คุณเขากันนะครับผมเซอร์ไพรส์หน่อย Happy birthday to you.
Birthday to you ครับ Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday ว้า
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอถ่ายก่อน
อ่ะ
สามสอง เอ้ย
เฮ้ย เล่นก่อนนะ
ขอบคุณครับ โห น่ารักมากเฮ้ย
เป็น เฮ้ย
มึงเอาของกูมาให้กูปะเนี่ย
แต่ว่าไม่ใช่ ไม่ใช่อันเดียวกัน
เออนะ
ไม่ใช่อันเดียวกัน ลองดู
นี
นี่ผมมีเวลาให้คุณแล้วนะครับ
่ เออ
ไม่ผมมีเวลาให้คุณแล้วนะฮะ
นี่ครับ
ครับผม
ผมครับ ผมครับ ไหนไหนจุ๊บหน่อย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  เดี๋ยวจุ๊บผมนะ เดี๋ยว
เออ
โอเค ขอบคุณครับ